น้ำหนักเท่าเดิมนะแต่ว่าหน้าผมเนี่ยจะ เรียกว่าแปรผันตามเวลาการนอน หน้าเล็กลง ใช่ครับใช่ หรือว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทานข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางวันหน้าจะเล็กลง
อะไรยังไงนะ เออเป็นอะไรยังไงนะให้ผู้หญิงสีหน้าแล้วก็เอ่อหุงข้าว หุงข้าว นอนน้อยแล้วหน้าตอบ ชอบ นะครับมีกันหมดเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้า เลยนะ
ครับ คุณพ่อผมเสียมาประมาณเกือบสิบปีแล้ว ก็ คือคืออย่างนี้ครับคุณพ่อเนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดในชลบุรีนะครับเขาเป็นหัวหน้าแผนก ใช่ครับเราก็ไม่ได้ถามอะไรมากก็คือว่าเอามันสบายชีวิต อะไรอย่างเงี้ยครับป ห้าขึ้นมาใหม่ป หกเริ่มดีอะไรเงี้ยจนขึ้นมหนึ่งเป๋ใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับ
โหวันนี้ดีใจนะมาเป็นติ่งพี่บอยที่ตีสิบด้วย
โอ้นานๆจะมาทีครับเดี๋ยวนี้
ใช่ พี่บอยอย่ามา
เล่นเล่น
เป็นไงคะวันนี้ไม่ได้มาตีสิบนานยังเอ่ย
โอ้โหผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยครับใช่เป็นครั้งแรกผมมาเปิดซิงที่ตีสิบนะครับวันนี้
อยู่ในวงการมา
ห้าปีครับ
ห้าปีนี้ครั้งแรกมาออกตีสิบในวาระกับภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ ใช่เลยครับผม ฟัดจังโตะครับวันนี้ก็ได้มาออกช่วงสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็ได้มาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องฟัดจังโตะด้วยครับผม
ใช่ อ่าซึ่งยิปโซไม่มาเขาเป็นเองเลย
จริงเหรอฮะ
ยิบซ้ำ เรียกรองเท้า คือจะบอกว่าได้ดูตัวอย่าง
ฮะ
เต็มๆแล้วค่ะ
ครับผม
โห
เป็นไงฮะ
มันเป็นซาดิสจริงๆนะคะ
สนุกไหมฮะ
พี่บอยกินตั๋วหนังจริงไหมคะ
ไม่ให้ตัวหนังเป็นตัวเรือฮะ
ตั๋วเรือ
อันใหญ่มากกินเข้าไปบาดปากมาก
กินจริง
ก็เอาเข้าไปเคี้ยวจริงครับแต่ว่า เออ <laughs> มันคงไม่สามารถกลืนจริงได้นะเพราะว่ามันแผ่นใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อค่ะแล้วป่ารองเท้าเฟี้ยงใส่หน้ากัน
ใช่ครับผม
ฮะ
มันคืออย่างงี้มันคือ <laughs> มันก็เป็นตามธีมของมันนะฮะมันเป็น sadist comedy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ฮะ อ่า ค่ะ
คือ ชื่อคือมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น comedy เพราะนั้นคือมันจะเป็นการเรียกว่าทำร้ายร่างกายในรูปแบบที่เป็น comedy ไงเน้นแบบว่าเออดูรุนแรงแต่ว่าสนุกสนาน
อ๋อ
เอาฮาเอาฮา
แต่ยังฉากอย่างแบบว่า ฉี่อยู่แล้วเดินก็ไปแล้วก็ไปจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
ครับผม ฮะ
คือในเรื่องคือแบบเป็นแฟนกันมาก่อนมาก
ถูกต้องคือในเรื่องเนี่ยคือเป็นแฟนกันคบกันมาหลายปีแล้วสามปีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เออ ดันเลิกกันก่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือซีนที่ว่าเขายิปโซอาบน้ำอยู่แล้วผมเดินเข้าไปฉี่อะไรเงี้ยความจริงคือแกล้งด้วยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของทีใครทีมัน
อ๋อ คนแกล้งกัน
ทีใครทีมันคือ คือเลิกกันอยู่แล้วเกลียดกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทีนี้ต่างต่างคนต่างคนไม่ยอมใครไงเดี๋ยวได้ทีคนนี้แกล้งคนนี้เอาคืนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ก็เลยต้องไปติดตามดูนะคะ
ถูกต้องซึ่งการเอาคืนการแกล้งกันของแต่ละฉากนี่ไม่ซ้ำกันแน่นอน
ดีไซน์ออกมาอย่าง
แตกต่าง
อ๋อที่สำคัญยิปโซไม่มานะจะถามว่าโซเป็นสองตัว
ยิปโซไม่มาใช่ ใช่ครับตรงนี้ยิปโซเล่นเป็น
คือตัวอย่างมันบอกแล้วว่า
ใช่เล่นเป็นสองตัวละครครับผมก็คืออีกอันนึงเนี่ยของของของฟัดจังโตะนะครับก็คือนอกจากความเป็น sadist comedy ก็คือเรื่องราวของความรักด้วยอ่าก็สอนเรื่องแบบว่าความรักด้วยเออ คืออย่างอย่างเรื่องนี้เหมือนกับว่าตัวตัวก๊อฟก็คือตัวผมเนี่ยต้องเหมือนกับเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เออ
sensitive อ่อนไหว
ไม่ใช่ครับคือหมายถึงว่าพอเขาเขา เขาเลิกกับยิปโซมาใช่ไหมตัวยิปโซแล้วก็ได้มาเจอตัวหนึ่งเป็นตัวคนญี่ปุ่นชื่อในเรื่องชื่อกัจจัง
กัดซึ่งหน้าคาย
อะไร ใช่แล้วก็หน้าเหมือนกันมากทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเออก๊อฟจะเลือกใครขึ้นอยู่กับว่าแบบตัวเขามุมมองความรักของเขาเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
คนใหม่ในคนเก่า ต้องไปลองดู
ต้องไปลองดู
ใครที่ตามหนังพี่ยอสคือมันจะมีตอนตบท้ายซึ่งแบบกินใจอ่ะ
ถูกต้องแล้วก็แบบหนังพี่ออสก็เป็นหนังที่แบบมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์คนดูตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คาดหวังกันอยู่เนาะ
ครับผม <laughs> ต้องไปดูต้องไปดูครับฝากไปดูด้วยครับยี่สิบห้าธันวาคมนี้ครับผม
ค่ะแต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีโปรโมทกันมากมาย
ถูกต้องครับอ๋อจะมีอ่ามีนี่ด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับของฟัดจังโตะนะฮะก็คือ
อ่ะ
ฟัสมัต ฟัสมาสนะฮะฟัสมาสก็คือฟัดจังโตะนะฮะจะเข้าวันคริสต์มาสนะครับผมก็
ยังไง คริสต์มาส
มีโปรโมชั่นนะฮะเรียกว่าเป็นของขวัญต้อนรับวันคริสต์มาสนะฮะที่จะมอบให้แก่ผู้ชมที่มาดูหนังเรื่องฟัดจังโตะนะฮะคือใครที่มาดูภาพยนตร์นะฮะฟัดจังโตะวันแรกวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้รางวัลเพียบมากมายแต่รางวัลนี้คืออะไรเราอุบไว้ก่อนนะฮะ
นั่น ต้องติดตามอยู่
ถูกต้องบางทีคุณกินข้าวโพดอยู่นะฮะคุณซื้อตั๋วฟัดจังโตะคุณกินข้าวโพดอยู่คุณอาจจะเจออะไรในกล่องข้าวโพดก็ได้ หรือว่าใต้เบาะที่คุณนั่งอยู่อาจจะมีอะไรซ่อนไว้
หรือว่านั่งเลี้ยวไปอาจจะเป็นพี่บอยกับยิปโซ
อะไรแต่เรามีอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนต้องติดตามชมครับผม
ติดตามดูค่ะแล้วงานช่วงนี้พี่บอยอะค่ะเยอะนึกไม่กลับมาจากแม่ละเมาะ
ครับผม แม่เมาะเฉยครับ
เกียนกี่โดนด่า
อะไรนะ
เกียนบอกว่า
อ๋อคุณไปเขียนแม่ละเมาะอ๋อ
ใช่ค่ะไปแม่เมาะไปหนุกปะคะ
ก็สนุกดีครับใช่ก็งานใหญ่เลยเมื่อคืนมีพี่หมากก็ไปแต่ไม่เจอกัน
อ่า อืม
เพราะว่าผมขึ้นเวทีก่อนลงก่อน
สนุกหวยอดเลย
ใช่ฮะก็ก็สนุกดีครับเมื่อวานก็ไป มีที่รอบผมมีใหม่ดาวิกามีน้องมิ้นท์ชลิดามีแพมีพี่แพนมีแพนเค้กครับมีพี่ฝนด้วย
ค่ะ
ครับผม
ก็ติดตามอีเวนต์ได้เรื่อย
ครับผมช่วงนี้ก็ โปรโมทหนังด้วยนะครับออกอีเวนต์ด้วยยังไงก็ดูตามตารางงานผมได้ตาม Twitter ครับมาเจอกันได้ครับ
ค่ะแล้วก็ปิดท้ายกับละครที่เล่นกับพี่เจนนี่
อ๋อครับ
คือยังเล่นอยู่ป่ะคะมีข่าวว่าเหมือนจะ cancel เหมือนจะเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ย
เป็นตัวใครครับ
พี่เจนนี่
ไม่นะตอนนี้ก็ผมที่ผมได้ยินมาก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นผมแล้วก็พี่เจนนี่เหมือนเดิมครับผมก็เดี๋ยว ช่วง
ปีหน้า
ต้นเดือนมกราคงมี fitting อะไรละเดี๋ยวก็เริ่มถ่ายกันประมาณต้นเดือนกุมภาครับ
ค่ะนั่นก็คือชื่อเรื่องว่าหง
หงครับผม
ไม่ใช่แรดเนาะ
ทำไมฮะ
มันมีซีรีส์แรดด้วย
อ๋อแต่ผมไม่ผมแรดเหรอฮะ
ไม่แรดพี่บอยน่ารัก
มันจะมีเสือสิงห์กระทิงแรดหงครับก็ผมเล่นตอนหงครับแต่ว่าผมไม่ได้เป็นหง
อ่า
คือพี่เจนนี่เป็นหงเพราะผมเล่นเป็น แฟนหงเออ
เดี๋ยวติดตามดูเนาะ
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวรอรอเชฟพี่บอยตีสิบก่อน
ครับผมเจอกันในตีสิบครับแล้วก็ฝากปัจจังโตะครับยี่สิบห้าธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับแง่ ขอบคุณครับ
ทำไมคนเราถึงอยากเลิกกับแฟน
ฉันเบื่อแกว่ะ
แกเบื่อแล้วดิ งั้นเลิกกันไปเลย
ฉันขอจูบแกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
เลิกกันแล้วเรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ไม่มีทางไว้
ไม่ชอบผู้ชายที่มีความอดทนไม่ชอบผู้ชายที่เมื่อก่อนเป็นอย่างอย่างนี้เป็นอย่างไม่ชอบผู้ชายมีเครา
นี่เขามันหนักหัวใครวะมันได้แปะที่หน้าผากแม่แกไง
อย่าหาเรื่องแม่
โอ้ยก่อนครับ
อย่าเชื่อเลยนะ
สนุกชิคไข่เลยเว้ย
ตัวแกอยู่กับฉันเว้ย
แกเอาตัวมานี่ก่อนมา
ไม่ แดกแม่งเลย
คนบ้าอะไรแดกตัว
ไอ้ลูกจะปาให้มันทำไมเนี่ย
ถ้าเป็นอ้วนนะไหนๆก็จะเลิกกันแล้วนะ ไอ้รถที่เหลือเนี่ยอ้วนจะกันนำให้หนำเลย
หนำอะไร ทะลึ่งลามก ฉันยังแกผ่านทางตรงเนี้ยแกต้องมาจีเนี่ยนะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยคนก็คนเดิมนมก็นมเดิมนี่ไง อืม อืม บีบขนาดเนี้ยถ้าไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ตื่นตัวด้วย
ฉันชื่อกาจังค่ะ
เหมือนมาก
ฉันขออนุญาต เข้าไปลูบไล้เคราคุณหน่อยได้ไหมคะ
น่าเสียดายนะ คุณไม่มีเคราอ่ะผมเลยอดลูบคุณกลับเลย
เคราฉันไม่มีหรอกค่ะมีแต่คนหน้าอก คุณอยากลองลูบไล้ดูบ้างไหมล่ะคะ
พวกจะเป็นแบบนี้ไง
แกเลยเบื่อฉันใช่ปะ
ฉันก็เลย
กลัวเขาไม่กลับมาที่นี่หรือว่ากลัวเขาไม่กลับมารักเรา
เราโคตรชอบเลย
ฟัดจังโต
เกมพลิก
ซาดิส comedy โดยยอดเลิกชัยและชาวคณะ
ก็ ไปจูบกับเขาทำไม โอไมโนโอยาจิชินใจ
คืออะไรอ่ะ
พ่อมึงตาย
ยี่สิบห้าธันวารับคริสต์มาสนี้ในโรงภาพยนตร์
ค่ะซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่นะหนุ่มบอยปกรณ์นะเมื่อวานพี่แจ็คก็ไปหา
อืมอืมอืม
บอยนะคะไปอัดรายการตีสิบ
อืม
ซึ่งแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาเลย
เทปเทปปีใหม่เหรอหรือว่าไม่ใช่ใช่ไหม
น่าจะเป็นเป็นแบบเข้าอยู่ในช่วงทอล์กพูดคุยเลยเออแล้วก็ไปโปรโมทภาพยนตร์ใหม่ด้วยนะคะฟัดจังโตะมั้งที่เล่นกับยิปโซนะเออเป็นภาพยนตร์ของพี่บอยตอนนี้นะแล้วก็ไปอัปเดตผลงานแล้วก็ละครที่เขาบอกว่าพี่บอยจะเล่นคู่กับเจนนี่ก็คือเรื่องหงส์ซึ่งเป็นหนึ่งในซีรีส์เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์
อ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม อืม อืมอืม ไอ้นี่อะไรนะ
เออแล้ว
มาเฟียเลือดมังกรอืม
เออใช่ซึ่งบอยเนี่ยเล่นคู่กับเจนนี่ในของ part หงส์
อืม
ซึ่งตั้งแต่เจนนี่มีข่าวมาเนี่ยเขาก็มีกระแสว่าคือเจนนี่ถูกถอดออกแล้วเออก็ไปถามบอยว่าเจนนี่เนี่ยยังเล่นคู่กับพี่บอยอยู่หรือเปล่ายังเป็นหงส์อยู่หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอฟังจากพี่บอยรวมถึงไปอัปเดตผลงานภาพยนตร์ด้วยว่าเป็นแนวแบบแนว
อ่าโอเค อืม
sadist comedy อะไรอย่างเง
ซาดิสเหี้รอ
ยเออเป็นแนว sadist comedy เลย
แนวอะไรวะ แนวนี้มันมีด้วยเหรอ
ใช่เป็นชื่อแนวใหม่เออเป็นเป็นแนวนี้ตบจูบตบจูบแนวซาดิสซาดิสอะไรอย่างงี้ก็ไปอัปเดตภาพยนตร์ซึ่งแบบเราอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อก็คือ อ๋ออืมอืม
sadist comedy
romantic comedy หรือเปล่าเป็น
ไม่ใช่มันเป็นชื่อ
ซาดิส comedy
เข้าเข้าไปดูในตอนแรกคือพี่บอยพูดแล้วเข้าไปดูในคอมเลยนะ
เอาเหรอ ว่ามีไหม
ก็คือไปดูเลยนะว่าเป็นหนังแนวไหนของภาพยนตร์เรื่องไอ้ฟัดจังโตเนี่ยก็คือเขาเขียนเลยว่าแนว sadist comedy เอออ่ะเดี๋ยวให้ไปฟังพี่บอยสัมภาษณ์เลยค่ะ
ซาดิส comedy อืม
มี
สวัสดีค่ะโหวันนี้ดีใจนะมาเป็นติ่งพี่บอยที่ตีสิบด้วย
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับ โอ้นานๆจะมาทีครับเดี๋ยวนี้
ใช่ พี่บอยอย่ามาเป็นไงคะวันนี้ไม่ได้มาตีสิบนานยังเอ่ย
<laughs> เล่นเล่น โอ้โหผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยครับใช่เป็นครั้งแรกผมมาเปิดซิงที่ตีสิบนะครับวันนี้
อยู่ในวงการมา
ห้าปีครับ
ห้าปีนี้ครั้งแรกมาออกตีสิบในวาระกับภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ เลยครับผม ฟัดจังโตะครับวันนี้ก็ได้มาออกช่วงสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็ได้มาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องฟัดจังโตะด้วยครับผม
ใช่ ซึ่งยิปโซไม่มาเขาเป็นเองเลย
จริงเหรอฮะ
ยิบซ้ำ เรียกรองเท้า คือจะบอกว่าได้ดูตัวอย่าง
ฮะ
เต็มๆแล้วค่ะ
ครับผม
โห
เป็นไงฮะ
มันเป็นซาดิสจริงๆนะคะ
สนุกไหมฮะ
พี่บอยกินตั๋วหนังจริงไหมคะ
ไม่ให้ตัวหนังเป็นตัวเรือฮะ
ตั๋วเรือ
อันใหญ่มากกินเข้าไปบาดปากมาก
กินจริง
ก็เอาเข้าไปเคี้ยวจริงครับแต่ว่า เออ <laughs> มันคงไม่สามารถกลืนจริงได้นะเพราะว่ามันแผ่นใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วปารองเท้าเฟี้ยงใส่หน้ากัน
ใช่ครับผม
ฮะ
มันคืออย่างงี้มันคือ <laughs> มันก็เป็นตามธีมของมันนะครับมันเป็น
ฮะ
sadist comedy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ ชื่อคือมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น comedy เพราะนั้นคือมันจะเป็นการเรียกว่าทำร้ายร่างกายในรูปแบบที่เป็น comedy ไงเน้นแบบว่าเออดูรุนแรงแต่ว่าสนุกสนานเอาฮาเอาฮา
อ๋อ แต่ยังฉากอย่างแบบว่า ฉี่อยู่แล้วเนี่ยก็ไปแล้วก็ไปจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
ครับผม ฮะ
คือในเรื่องคือแบบเป็นแฟนกันมาก่อนมาก
ถูกต้องคือในเรื่องเนี่ยคือเป็นแฟนกันคบกันมาหลายปีแล้วสามปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เออ ดันเลิกกันก่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือซีนที่ว่าเขายิปโซอาบน้ำอยู่แล้วผมเดินเข้าไปฉี่อะไรเงี้ยความจริงคือแกล้งด้วยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของทีใครทีมัน
ๆอ๋อ คนแกล้งกัน
ทีใครทีมันคือ คือเลิกกันอยู่แล้วเกลียดกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทีนี้ต่างต่างคนต่างคนไม่ยอมใครไงเดี๋ยวได้ทีคนนี้แกล้งคนนี้เอาคืนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ก็เลยต้องไปติดตามดูนะคะ
ถูกต้องซึ่งการเอาคืนการแกล้งกันของแต่ละฉากนี่ไม่ซ้ำกันแน่นอน
ดีไซน์ออกมาอย่าง
แตกต่าง
อ๋อที่สำคัญยิปโซไม่มานะจะถามว่าโซเป็นสองตัว
ยิปโซไม่มาใช่ ใช่ครับตรงนี้ยิปโซเล่นเป็น
คือตัวอย่างมันบอกแล้วว่าแบบ
ใช่เล่นเป็นสองตัวละครครับผมก็คืออีกอันนึงเนี่ยของของของฟัดจังโตะนะครับก็คือนอกจากความเป็น sadist comedy ก็คือเรื่องราวของความรักด้วยอ่าก็สอนเรื่องแบบว่าความรักด้วยเอ่อ คืออย่างอย่างเรื่องนี้เหมือนกับว่าตัวตัวก๊อฟก็คือตัวผมเนี่ยต้องเหมือนกับเป็นอะไรที่ ค่อนข้าง เอ่อ
เซนซิทีฟอ่อนไหว
ไม่ใช่ครับคือหมายถึงว่าพอเขาเขา เขาเลิกกับยิปโซมาใช่ไหมตัวยิปโซแล้วก็ได้มาเจอตัวหนึ่งเป็นตัวคนญี่ปุ่นชื่อในเรื่องชื่อกัจจัง
อาจจะซึ่งหน้าคล้ายมาก
อะไร ใช่แล้วก็หน้าเหมือนกันมากทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเออก๊อฟจะเลือกใครขึ้นอยู่กับว่าแบบตัวเขามุมมองความรักของเขาเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
คนคนใหม่ในคนเก่า ต้องไปลองดู
ต้องไปลองดู
ใครที่ตามหนังพี่ยอสคือมันจะมีตอนตบท้ายซึ่งแบบกินใจอ่ะ
ถูกต้องแล้วก็แบบหนังพี่ยอดก็เป็นหนังที่แบบมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์คนดูตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คาดหวังกันอยู่เนาะ
ครับผม <laughs> ต้องไปดูต้องไปดูครับฝากไปดูด้วยครับยี่สิบห้าธันวาคมนี้ครับผม
ค่ะแต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีโปรโมทกันมากมาย
ถูกต้องครับอ๋อจะมีอ่ามีนี่ด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับของฟัดจังโตะนะฮะก็คือ
อ่ะ
ฟัสมัต ฟัสมาสนะฮะฟัสมาสก็คือฟัดจังโตะนะฮะจะเข้าวันคริสต์มาสนะครับผมก็
ยังไง คริสต์มาส
มีโปรโมชั่นนะฮะเรียกว่าเป็นของขวัญต้อนรับวันคริสต์มาสนะฮะที่จะมอบให้แก่ผู้ชมที่มาดูหนังเรื่องฟัดจังโตะนะฮะคือใครที่มาดูภาพยนตร์นะฮะฟัดจังโตะวันแรกวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้รางวัลเพียบมากมายแต่รางวัลนี้คืออะไรเราอุบไว้ก่อนนะฮะ
ต้องติดตามดู
ถูกต้องบางทีคุณกินข้าวโพดอยู่นะฮะคุณซื้อตั๋วฟัดจังโตะคุณกินข้าวโพดอยู่คุณอาจจะเจออะไรในกล่องข้าวโพดก็ได้ หรือว่าใต้เบาะที่คุณนั่งอยู่อาจจะมีอะไรซ่อนไว้
หรือว่านั่งเลี้ยวไปอาจจะเป็นพี่บอยกับยิปโซ
อะไรแต่เรามีอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนต้องติดตามชมครับผม
ติดตามดูค่ะแล้วงานช่วงนี้พี่บอยอะค่ะเยอะนี่มึงกลับมาจากแม่ละเมาะ
ครับผม ไม่มองเฉยๆครับ
เขียนกี่โดนด่า
<laughs> อะไรนะ
เขียนบอกว่า
อ๋อคุณไปเขียนแม่ละเมาะอ๋อ
ใช่ค่ะไปแม่เมาะไปหนุกปะคะงานใหญ่แล้ว
ก็สนุกดีครับใช่ก็งานใหญ่เลยเมื่อคืนมีพี่หมากก็ไปแต่ไม่เจอกัน
อ่า อืม
เพราะว่าผมขึ้นเวทีก่อนลงก่อน
สนุกเลยอดเลย
ใช่ฮะก็ก็สนุกดีครับเมื่อวานก็ไป มีที่รอบผมมีใหม่ดาวิกา มีน้องมิ้นท์ชาลิดา มีแพมีพี่แพนมีแพนเค้กครับ มีพี่ฝนด้วย
ค่ะ
ครับผม
ก็ติดตามอีเวนต์ได้เรื่อยๆค่ะ
ครับผมช่วงนี้ก็ โปรโมทหนังด้วยนะครับ ออกอีเวนต์ด้วยยังไงก็ดูตามตารางงานผมได้ตามทวิตเตอร์ครับ มาเจอกันได้ครับ
ค่ะแล้วก็ปิดท้ายกับละครที่เล่นกับพี่เจนนี่
อ๋อครับ
คือยังเล่นอยู่ป่ะคะมีข่าวว่าเหมือนจะ cancel เหมือนจะเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยไหมคะ
เป็นตัวใครครับ
พี่เจนนี่
ไม่นะ ตอนนี้ก็ผมที่ผมได้ยินมาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นผมแล้วก็พี่เจนนี่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ผมก็เดี๋ยว ช่วง
มีนา
ต้นเดือนมกราคงมี fitting อะไรละเดี๋ยวก็เริ่มถ่ายกันประมาณต้นเดือนกุมภาครับ
ค่ะนั่นก็คือชื่อเรื่องว่าหง
หงครับผม
ไม่ใช่แรดเนาะ เขามันมีมันมีซีรีส์แรดด้วย
ทำไมฮะ อ๋อแต่ผมไม่ผมแรกเหรอฮะ
ไม่แรดพี่บอยน่ารัก
มันจะมีเสือสิงห์กระทิงแรดหงครับ ก็ผมเล่นตอนหงครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นหง
อ่า
คือพี่เจนนี่เป็นหงเพราะผมเล่นเป็น แฟนหงเออ
อ่า เดี๋ยวติดตามดูเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวรอรอเช็คพี่บอยตีสิบก่อน
ครับผม ครับผมเจอกันในตีสิบครับ แล้วก็ฝากปัจจังโตะครับ ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ครับแง่
นี่ค่ะ
นะอ่ะโอเคออกมา confirm แล้วโปรเจกต์หนังนะคะ
<laughs> อยากรู้ว่าจะพูดเลย
อะไรนะ อะไรนะ
ฟัดจังโตะใช่ไหม
ไม่ใช่ฟ้าตั้งโตเออฟ้าตั้งโตก็ฟ้าตั้งโต
เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์
มังกร
มาเมื่อกี้เธอพูด
นางฟ้าเลือดมังกรไม่ใช่อะไรวะ
รู้เมื่อกี้พี่ปุ๋ยพูดแล้วรอบนึงแล้วนี่ก็ลืมเออรู้
เออนั่นแหละนั่นแหละ อ๋อสรุปสรุปคือได้เล่นนะเขาก็มีการวางตัวเย่อะมากแต่ว่าคนที่ไม่แน่ใจจริงๆที่มาเล่นน่าจะเป็นชาคริตแย้มนามนะคะตอนนั้นก็มีการ
ใช ค่ะ
confirm ว่าจะเล่นอนันดาก็คือคู่ไปเป็นเสือกับ
เออ กับคิมเบอร์รี่ก็เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่แล้วเออ
คิมเบอรี่อานั้นชัวชัว ใช่นะคะแต่ว่าที่ไม่น่าจะชัวร์ก็น่าจะเป็นคุณชาคริตแย้มนามในซีรีส์ตอนหนึ่งนั่นแหละนะคะ
ค่ะเออแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องฟัดจังโตะเนี่ยก็เข้าฉายวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเออใครที่แฟนคลับพี่บอยแฟนคลับคอภาพยนตร์ไทยนะคะก็เตรียมรอดูกันได้เออค่ะ
ใช่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะคะ